โอ้ว้าวพิซซ่า สงสัยจังมันคือไส้อะไร มาดูกัน มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้พิซซ่าจากหมากฝรั่งนะ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติดีกว่าช็อกโกแลตแน่นอน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมหวานด้วย หอมหวานจังเลย ฉันรักการเคี้ยวหมากฝรั่งที่สุดเลยอะไม่อะไรดีกว่านี้แล้ว รสชาตินี้ทำให้ฉันคลั่งไปเลย ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับของอร่อยหรอกเจส เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดกินพิซซ่านี้ ฉันพร้อมจะเคี้ยวไปตลอดชีวิตเลย อร่อยจังเลย เป็นหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยเคี้ยวมาก่อนเลย โอ้ฉันลืมการเป่าลูกโป่งไปเลย ดูสิฉันทำอะไรอะ
Wow!
เยี่ยมไปเลย มันสนุกมาก ฉันบอกเธอแล้วฉันรู้เยอะเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็นะ หากม้วนพิซซ่าเป็นหลอดเหมือนกันสามารถเอาใส่ปากได้พอดีเลย จดไว้เลย โอ้ยังเหลืออีกนิดหน่อยฉันจะสนุกเป็นช่วงสุดท้ายนะ ฉันได้จำพิซซ่านี้ไปตลอดชีวิต โอ้ใช่ ฉันไม่มีทางลืมมันเลย ฉันคิดว่ามันหมดแล้วสินะ ให้ตายทำไมหมดแล้วจัง ช่วงเวลาที่ดีมักจบเร็วเสมองั้นแหละ ถึงเวลาที่ฉันได้ดื่มด่ำกับมื้อแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วมั่นใจว่าช็อกโกแลตต้องเลิศกว่าพิซซ่าแน่นอน ฉันชอบมัน ฉันก็อยากลองบ้าง ฉันคิดว่าถ้าฉันหยิบออกมาชิ้นหนึ่งเจสคงไม่สังเกตหรอกนะ โอ้อร่อยจังเลย ฉันแน่ใจว่ามันดีพอๆกับพิซซ่าหมากฝรั่งเลย เอ๊ะ แล้วอาหารของฉันหายไปไหนล่ะ โมนิก้าเอาพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ฉันก็แค่อยากลองสักคำนะ ฉันเอาหมากฝรั่งที่เหลือให้เธอเลยก็ได้นะ อ๋อไม่ละ ฉันไม่ถูกใจการแลกเปลี่ยนนี้เท่าไหร่อะเธอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้ไปแล้วนี่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรื่องเยอะขนาดนี้ คิดดูสักหน่อยสิ หยุดกวนฉันได้แล้ว ฉันต้องการกินพิซซ่าอีกหลายชิ้นนะ ก็ถ้าเธอแบ่งฉันจะช่วยกันกินแล้วมากขึ้นได้ ช่างเถอะ ฉันมีแผนอื่นอยู่แล้ว ฉันต้องได้กิน เดี๋ยวเธอก็ได้เห็น โอ้แน่นอน เจสไม่พอกับเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แน่ๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงลอยขึ้นไป ขอให้เป็นที่สนุกนะเจส ฉันกลัวความสูงอะพาฉันกลับไปโลกทีเธอ ฉันต้องรีบกินพิซซ่าก่อนที่ลูกโป่งจะแตกละ โอ้ อร่อยมาก รู้อะไรไหมฉันชอบช็อกโกแลตพอๆกับหมากฝรั่งเลย นุ่มจนแทบละลายในปากเลย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันอยู่ในอวกาศแล้ว อะไรอีก แม่จ๋าเอเลี่ยน ช่วยด้วยมันทำลูกโป่งแตก ฉันกำลังตกลงไปแล้ว ช่วยด้วย พิซซ่ามันอร่อยมากเลย ฉันกินจนอิ่มจะพุงจะแตกแล้ว โอ้ว้าวดูเหมือนว่าเจสกลับมาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วโมนิก้าฉันเอง แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนล่ะ เธอกินหมดเลยเหรอ แน่นอนไหม คุกกี้รสช็อกโกแลตอันยักษ์ โชคดีจริงๆ หมากฝรั่งอันใหญ่งั้นเหรอ สุดยอด ฉันอยากยืดขากรรไกรมานานแล้ว ตามปกติฉันต้องเริ่มก่อนสินะ พระเจ้า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ คุกกี้ชิ้นนี้มันสวยมาก ฉันไม่อยากทำลายมันเลย แต่ยังไงความหิวก็ชนะทุกสิ่งละ โอ้อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีไส้นมด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ดีจังที่มาทำ challenge นี้ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่มีวันได้ลองอะไรแบบนี้แน่นอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว ฉันกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เธอดูเหมือนฮิปโปเลยโมนิก้า อะไรเหรอ เธอควรพักนะ ให้ทุกอย่างย่อยก่อน ในระหว่างนั้นฉันจะกินหมากฝรั่งของฉัน ฉันเข้าใจแล้ว เธอกำลังหาว่าฉันอ้วนสินะ อย่าร้องไห้สิฉันรู้วิธีทำให้เธอกลับมารูปร่างดีนะ เธอก็แค่ต้องออกกำลังกายบ้างไงล่ะ มันหนักมากจนฉันแทบยกไม่ขึ้นเลย รับเร็วเข้าโมนิก้า รับไปสิ เธอแน่ใจเหรอว่าสิ่งนี้ช่วยได้อะที่จริงฉันไม่ชินกับการยกของหนักหรอกนะ บาร์เบลมันหนักเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่พร้อมออกกำลังกายจริงๆด้วย ฉันยกมันได้แล้ว ดูสิ ฉันคิดว่าฉันทำได้ แบบนี้แหละ ตอนนี้บาร์เบลมันเบาเกินไปสำหรับฉันแล้ว เธอชอบหุ่นของฉันมะ เธอเก่งมากเลย เธอสามารถภูมิใจได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินแล้ว นี่เป็นแบบทดสอบที่ฉันทำได้แน่นอน โอ้หมากฝรั่งอร่อยจังเลย สุดยอด มันกินได้ไม่ยากเลยนะ ดูสิ เห็นไหมฉันยัดมันเข้าปากไปเกือบครึ่งแล้ว ทำได้ไม่เลวเลย และมันหมดแล้วล่ะ เหลือเพียงความทรงจำอันแสนหวาน ที่จริงเธอยังลืมเกี่ยวกับอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะ ฉันเพิ่งเป่าลูกโป่งใหญ่ไปอะ และตอนนี้หมากฝรั่งเต็มหน้าเธอเลย ฉันควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย โทษทีแต่ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่ามีคนขโมยหมากฝรั่งของฉันล่ะ โมนิก้า หลักฐานแสดงไปถึงเธอนะ ทำไมเธอถึงชอบขโมยอาหารของฉันล่ะ ฉันต้องมัดเธอไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ฉันคิดว่า challenge ของเรากำลังไปได้สวยเลย ฉันชอบทุกอย่างเลยนะ แล้วเธอล่ะ เธออยากกินมันฝรั่งสักหน่อยมะ รู้แล้วไม่อยากสินะ งั้นฉันจัดการเอง ฉันบอกได้เพียงว่ามันอร่อยมาก เจส เธอไม่ต้องเป่าลูกโป่งหรอกนะ เธอไม่เก่งเรื่องนี้อ๋อไม่นะ โมนิก้าอยู่ในลูกโป่งแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูกนะ เอาฉันออกไปที ฉันกลัวพื้นที่แคบ ฮะก็ยังชั่ว ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับพื้นละ แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายๆที่สุด เจส เธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเธอหัวเราะอะไร ฉันไม่เห็นมีความสุขเลยอะ แต่มันดูตลกดีนี่ ว้าว นูเทลล่าถังใหญ่ ฉันมีความสุขจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง หมากฝรั่งเยอะมากเลย นี่สิของขวัญที่แท้จริง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองนะ ดูนี่สิโมนิก้า เธอสามารถจมลงไปข้างในได้เลยนะ ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับนูเทลล่า มันเป็นช็อกโกแลตที่สุดยอดมากเลยนะ ฉันอยากจะว่ายน้ำในนั้นเลย มันดูน่ากินเวอร์ ฉันเดาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ช้อนมาด้วย งั้นฉันจะกินด้วยอะไรล่ะ คงต้องใช้มือสินะ แต่ก็นะนี่มันดีที่สุดแล้ว มันอร่อยมากเมื่อกินแบบนี้ ฉันชอบเลียของอร่อยจากเนื้อของฉัน โอ้แล้วก็ไม่สะอาดสุดๆเลย เธอแค่อิจฉาฉันนะพูดมาเถอะ ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันอยากลองกินจากถังซะเลย โมนิก้า เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฉันมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลยอะ ไม่เต็มสักหน่อย เอาเท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะหยุดเธอไม่ให้ยุ่งกับของของฉันนะ เธอว่าหนวดให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่แมวนะ ปิ๊งไอเดีย ฉันมีความคิดอะไรที่ดีๆแล้วล่ะ ฉันนึกถึงสิ่งที่ใช้แทนช้อนได้แล้ว ฉันคิดว่ามันจะสะดวกได้กินแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำอะไรนะ เธอจะไปไหนนะ ฉันต้องการตู้เย็นนะ ฉันอยากทำไอศครีมรสช็อกโกแลตละ ฉันจะทิ้งมันไว้สักพักในนี้ ฉันหวังว่าแผนของฉันจะได้ผลนะ ต้องอดทนรอสักหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ โอ้ว้าวเวลาผ่านไปเร็วมาก งั้นก็ถึงเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันจะเอาไอศครีมออกมา ดูเหมือนว่ามันแข็งได้ที่แล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ให้ฉันดูสิว่าเธอทำอะไรมา เธอต้องอดทนสักนิดนะ ดูสิ มันกำลังออกมาแล้ว นี่คือไอศครีมแท่งรสช็อกโกแลตของฉัน ฉันคิดว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย โอ้และรสชาตินี้ โอ้เป็นแผนที่เจ๋งมาก เยี่ยมไปเลย ฉันมีความสุขมากเลย ฉันก็อยากเลียด้วยอะ และมันอร่อยจริงๆด้วย เธอกำลังทำอะไรนะเจส นี่มันไอศครีมของฉันนะ ฉันก็แค่อยากลองสักหน่อยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดมัน น่าเสียดายที่มีเหลือน้อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลยในครั้งเดียว ฉันไม่ต้องการไม้อีกแล้วล่ะ อย่าทิ้งเกินการสิ ตอนนี้เธอเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันบ้าง ไปกันเลย ฉันคิดว่ามันต้องทั้งอร่อยและก็สนุกแน่นอน ฉันจะเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยแบบนี้ เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากฉันได้ตลอดเวลานะ ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ละฉันไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองเลย ฉันมั่นใจว่าฉันรับมือได้ สิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหน ก็แค่สนุกกับชีวิต ฉันเริ่มที่จะชอบรสชาติของมันมากแล้วล่ะ ฉันชอบมันจังเลย แต่ตอนนี้ขากรรไกรของฉันเริ่มเมื่อยซะแล้วสิ ฉันไม่เห็นว่าเธอขว้างขยะทั้งหมดมาที่ฉันน่ะ โทษทีฉันไม่ได้สังเกตนะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ รอแป๊บ เธอแค่ต้องเป่ามันทิ้งไปด้วยไดร์เป่าผมไงไม่เห็นยุ่งยาก โอ้รู้สึกดีจังเลย ผมของฉันปลิวไสวสวยงามไปกับสายลม เห็นมะ ฉันบอกแล้วไม่มีปัญหานะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันใช้ไดร์เป่าผมเป่าหมากฝรั่งชิ้นใหญ่อันนี้ล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก งั้นก็ลองดู ฉันทำได้แล้วโมนิก้า เธอเห็นมะ โอ้ว้าว ดูสิหมากฝรั่งของฉันใหญ่ขนาดไหน แล้วเธอจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะ เธอแค่ใส่หมากฝรั่งในปากของฉันผ่านกรวยนี่ โมนิก้าเธอทำได้ดีมากเลยลุยเลย เรียบร้อยหมากฝรั่งหมดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอะ เธอรู้สึกเหมือนถูกระเบิดจากภายในสู่ภายนอกสินะ อ่าฮะเราได้ลูกโป่งแล้วนี่ เจส พวกเราทุกคนเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลย โอ้โทษที ไม่ได้ตั้งใจนะ ช็อกโกแลตนี่น่ากินจังเลย
No.
หยุดนะแมรี่ ห้ามใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำพุนะ รอจานของเราก่อนสิ นี่ไงที่เรารอคอย กระบองเพชรงั้นเหรอ น่ากลัวจังเลย ไม่เห็นต้องกลัวเลย แมรี่ฉันโชคดีกว่าเธอเยอะเลย นี่คือเยลลี่ลูกตาลนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ฉันมีความสุขมากเลยนะ มีหอมแต่ก็น่ากินด้วย ฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้กินพร้อมกันสองอันเลยแล้วกัน โอ้อร่อยจัง มีมาม่าเละใส่ลุงด้วย นี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ยังไม่หมดนะ เธอรู้ไหมว่าในเยลลี่ลูกตามีน้ำหวานสอดไส้ด้วย เลิกโม้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็จุ่มเยลลี่ของเธอในน้ำพุได้แล้ว อย่าเสียเวลา มันจะอร่อยมากแน่ๆเลย มาม่าเลดกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย ตอนนี้ลูกตาของฉันดูน่ากินตั้งเยอะ ทั้งอร่อยและก็ทั้งหนึบหนับมากเลยอะ น่าเสียดายที่มันหมดแล้วแต่ฉันยังมีอีกนะดูสิ ตอนนี้เยลลี่ลูกตาของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะดูนะ ดูน่ากินสุดๆเลย ต้องรีบกินแล้วก่อนที่จะมีใครมาขโมยของฉัน โดยเฉพาะว่าแมรี่เธอดูหิวหิวมากเลย เคโชคดีจังเลยได้ของอะไรขนาดเนี้ย ส่วนเธอก็มีกระบองเพชรไงล่ะ ส่วนของฉันอร่อยมากจะกินได้ไปตลอดชีวิตเลยอร่อยจนไม่อยากให้หมดเลยล่ะ อร่อยทุกลูกเลย น่ากินจังเลยโอเคแมรี่ฉันกินหมดแล้วดูสิเธอน้ำลายไหลแล้วล่ะ ส่วนเธอก็มีช็อกโกแลตเต็มหน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเช็ดก็ออกแล้ว อ๋อมันติดอยู่ที่แขนของฉันด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ดูเหมือนว่าถึงเวลาต้องลองกระบองเพชรของฉันแล้วสินะ โอ้ฉันไม่อยากทำเลยอ่ะมันเต็มไปด้วยหนาม หรือบางทีถ้าเคลือบด้วยช็อกโกแลตอาจจะกินได้ก็ได้นะ อย่างนี้ต้องลองเช็คดู โอ้ไม่ มันยังกินไม่ได้อยู่ดี ต้องลองราดช็อกโกแลตอีกสักครั้ง เธอกำลังทำอะไรนะแมรี่ มันได้ผล ดูสิ มันดูเหมือนไอศครีมโคนเลย ฉันจะลองดู อร่อยจัง และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย ไม่มีหนามแม้แต่นิด แมรี่อย่าลืมว่าหนามอยู่ข้างในนะ ระวังด้วย โอเคนะ เอาล่ะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ระวังด้วย งั้นก็กินทั้งอันเลยละกัน โอ้ มีอะไรที่ปากฉันด้วยอะ ไม่จริงนะหนามกระบองเพชร โอ๊ยใครก็ได้เอาช่วยออกที แมรี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ ดีนะที่ฉันมีแหนบติดตัวตลอดเวลา เอาลิ้นของเธอมานี่สิ ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ระวังด้วยนะ เธอควรระวังให้มากกว่านี้นะ ก่อนที่เธอตัดสินใจกินกระบองเพชรนะ เธอพูดถูก ออกหมดแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลย ดีจังเคสขอบคุณ ไม่มีปัญหาเพื่อนรัก ว้าว กล้วย แล้วก็เม็ดสายรุ้งด้วยเจ๋ง ครั้งนี้เธอโชคดีกว่าฉันเยอะเลย ปลาดิบงั้นเหรอ โอ๊ยกระบองเพชรยังน่ากินกว่าอีก ฉันไม่อิจฉาเลยเคสฉันลองนะ งั้นก็กล้วยแสนอร่อย ก่อนอื่นต้องเอาเปลือกออกก่อน ปอกเปลือกแล้วตอนนี้ก็สามารถจุ่มกับช็อกโกแลตได้ กล้วยกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย
Wow.
และตอนนี้ฉันจะลองจุ่มในสายรุ้ง มันจะทำให้สวยและก็อร่อยยิ่งขึ้น ว้าว นี่เจ๋งมากเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะลอง อร่อยจัง ตอนนี้ฉันกินกล้วยกับช็อกโกแลตแบบนี้เท่านั้นนะ เท่านี้ก็เรียบร้อย หมดแล้วกล้วย ตอนนี้ฉันยังมีใส่เหลืออยู่ นึกออกแล้ว เธอสามารถลงไปในน้ำพุได้ มันทำให้ช็อกโกแลตมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น โอ้โห เจ๋งจังเลย วิเศษสุดๆ อะไรกันเนี่ย น้ำพุเปลี่ยนสีงั้นเหรอ เจ๋ง โอ้ใช่ น่าเสียดายที่ฉันต้องจุ่มปลาหน้าขยะแขยงลงไปในของสวยๆแบบนี้ โอเค ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องกินอยู่ดี อาบน้ำปลาด้วยช็อกโกแลตสักหน่อย ก็ดูไม่เลวนะ ถึงมันยังเป็นปลาดิบก็เถอะ เพราะว่าเคลือบช็อกโกแลตหลอกนั้นเนี่ย โอเค ฉันจะลองดู พูดตามตรงมันแย่สุดๆเลยอะ อ๋อ รสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย สงสารแมรี่อะแย่กว่าปลาดิบก็คือปลาดิบเคลือบช็อกโกแลตนี่แหละ เคที่น่าสงสาร เธอโชคร้ายมากเลยในรอบนี้ จะมีอะไรทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างนะ ฉันนึกออกแล้ว เคทเอาหลอดนี้ไปสิ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันน่ะ อ๋อ รู้แล้ว ไอเดียดีมากเลยแมรี่ เธอสามารถดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุได้โดยตรงเลย ฉันคิดว่ามันอร่อยเกินบรรยายเลย เห็นด้วย แต่ก็แค่ช็อกโกแลตกำลังจะหมดแล้วล่ะ เราดื่มมันหมดแล้วล่ะเคท ใช่ และมันอร่อยมากเลย ว้าว อะไรกันเนี่ยข้าวโพดเหรอ ฉันต้องราดในช็อกโกแลตจริงๆเหรอ
หืม
ส่วนฉันไม่มีปัญหาเลยหมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้ามันอร่อยมาก ช็อกโกแลตยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันก็ไม่ได้รีบร้อนให้กินเลย ดูนะ ดูสิ น่ากินจังเลย ฉันจะจุ่มมันลงในช็อกโกแลตยังไงดีนะ จากนั้นก็ปิดกล่อง แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เพื่อให้หมากฝรั่งเคลือบด้วยช็อกโกแลต โอ้ว้าว น่ากินสุดๆเลย และตอนนี้ฉันก็มีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วล่ะ อยากลองแล้ว ว้าว นี่แหละใช่เลย รสชาติแบบนี้แหละที่ต้องการกินให้หมดเลย เต็มคำ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของลูกโป่งช็อกโกแลต เจ๋งนะ คอยดูสิมันเจ๋งมากเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีหมากฝรั่งกล่องที่2อยู่ ไปกันเลย ฉันจะทำเหมือนเดิมแล้วก็เท เขย่าเขย่า แล้วก็กินมันให้อร่อย กินเลย เยี่ยมมากเลยล่ะ เธอกินน่าอร่อยมากเลยเคท อ๋อและลูกโป่งก็เจ๋งมากด้วย เธอพูดถูกแล้วและข้าวโพดของเธอเป็นไงล่ะ ยังเต็มจานอยู่เลยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำต้องกินยังไงอะ โอเคงั้นฉันจะลองจุ่มในช็อกโกแลตดูบางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ กลิ่นใช้ได้นี่ฉันจะลองดู ก็ไม่แย่ดีกว่ากระบองเพชรละกันแต่ไม่อร่อยเท่าฮับบ้าบับบ้าถ้าเราลองดัดแปลงสักหน่อยล่ะ ดีนะที่ฉันมีไฟในกระเป๋าพอดีเลย เปิดเครื่องแล้วก็อุ่นเลย ถ้าทุกอย่างที่ฉันคิดถูกต้อง มันต้องออกมาหอมน่ากิน เป็นป๊อปคอร์นที่หอมและน่ากินที่สุดเลย ดูสิเค้กแถมยังเคลือบช็อกโกแลตด้วย รสชาติจะเป็นยังไงนะ มีป๊อปคอร์นนั้นก็หมายความว่าเธอสามารถดูวิดีโอเจ๋งๆได้นะ โอ้ว้าว challenge ทำอาหาร เจ๋งจังฉันชอบมากฉันเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้ว้าวฉันก็ชอบป๊อปคอร์นนะ ในระหว่างที่แมรี่กำลังดูเพลินๆฉันจะลองแอบพลิกสักหน่อย นี่อย่าแตะนะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแหละ ดูสิน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ช่างเถอะกินป๊อปคอร์นของเธอไปเลยยายตะกละ ไม่ลองนะพวกนี้ไม่ไล่แล้ว อร่อยจัง มาแล้วขนมว้าวฉันได้คุกกี้โอริโอเจ๋งแล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้ขนมของเปรี้ยวจี๊ดมะนาว ลองนึกหน้าเธอตอนกินสิตลกแน่นอน ใช่ฉันจินตนาการได้ไม่ยากเลยบางทีให้ลองจุ่มเลมอนในช็อกโกแลตอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้ สงสัยจัง แต่ฉันต้องลองดูสินะ และต้องทำเร็วๆด้วย โอ้ไม่ยังเปรี้ยวอยู่ดี ทำไมวันนี้ฉันโชคร้ายจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดยังไงกับเธอดีแมรี่ ใช่ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ช่างเถอะจะลองจุ่มในน้ำพุอีกรอบนึงฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยยังเปรี้ยวเหมือนเดิม ก็ได้ฉันต้องกินให้หมดให้เร็วที่สุดเลย เคทเธอจินตนาการไม่ออกถึงความทรมานของฉันหรอก เธอพูดถูกแค่มองเธอฉันก็เปรี้ยวแล้วล่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ไม่ไหวแล้ว โหแมรี่ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นล่ะ เอาทิชชู่นี่ไปสิ เช็ดซะหน้าของเธอได้สวยเหมือนเดิม ขอบคุณนะเคทเธอน่ารักมาก แมรี่ฉันบอกให้เธอเช็ดหน้าไม่ใช่สั่งน้ำมูกนะ โยนมาทิ้งไปเดี๋ยวนี้ เอาล่ะเลิกเสียเวลาดีกว่าโอริโอของฉันรออยู่ โทษทีนะแมรี่ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับอารมณ์ของเธอหรอกคุกกี้แสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่นะ และฉันอยากกินมันให้เร็วที่สุดเลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลต คุกกี้เคลือบช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต combo ของจริงเลย อร่อยจังเลย10 10 ปีเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ก่อนอื่นต้องเอาคุกกี้ออกจากห่อให้หมด แล้วก็บดให้ละเอียดเลย นี่คือประโยชน์ของเทคนิคคาราเต้ของฉัน และตอนนี้ก็โขกหัว เยี่ยม เอาอีก เยี่ยมไปเลย เคทเธอเป็นอะไรมากมะ สบายหายห่วง เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย จากนั้นก็เทช็อกโกแลตลงไปในถุงที่มีโอริโอบดละ เสียบไม้ลงไป แล้วก็เอาไปแช่แข็งได้ เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าจะออกมาเป็นยังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยแน่นอน แบบนั้นเลย ตอนนี้ก็ต้องรอสักหน่อย เราไม่ได้รีบร้อนไปไหนนี่ เยี่ยมเลย ฉันใส่โอริโอไว้ในช่องแช่แข็งล่ะ และตอนนี้ก็จับเวลา 2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะเนี่ย เธอทำอะไรนะเคท เดี๋ยวเธอก็รู้ จับไม้แล้วก็ดึงออกจากถุงเลย เจ๋งมาก ดูสิแมรี่ นี่เป็นไอศครีมโอริโอที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ อร่อยจังเลย และถ้าเธอจุ่มไอศครีมลงไปในน้ำพุ มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น
Wow.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต และช็อกโกแลต อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีปัญหานะ เธอเป็นอะไรไหม เธอแข็งไปแล้วจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องทำให้เธออุ่นด่วนเลย ผ้าห่มอุ่นๆน่าจะช่วยได้ ไอศครีมแสนอร่อย ขอบคุณนะแมรี่ ยินดีช่วยเพื่อนเสมอ เคสน่ากินจังเลย ช่างเธอยังไงเธอก็ไม่แบ่ง กินสิแมรี่ เพราะเธอคือคนช่วยชีวิตฉันนะ น่าสนใจจัง นี่มันคืออะไร โอ้ว้าว มาร์ชเมลโล่ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ใช่ สยองมาก ฉันได้ชีสเหม็นล่ะ ครั้งนี้ฉันโชคร้ายสุดๆเลยอะ ฉันมีความคิดนิดนึง มาร์ชเมลโล่อาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นได้ เคสเราเข้าจัดการชีสเราสิ ไม่งั้นเราหายใจไม่ออกแน่ ต้องกินจริงๆเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอะ แล้วถ้าเอาไปจุ่มช็อกโกแลตกลิ่นมันจะหายไปไหมนะ ฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยล่ะ โอเค จะลองกัดลงสักคำ น่าขยะแขยงสุดๆเลย ใครเป็นคนคิดชีสที่น่าขยะแขยงขนาดนี้เนี่ย แบบนี้เขาให้หนูกินเท่านั้นแหละ โอ้ฉันทำได้แล้วล่ะ โอ๊ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เออเหม็นมากเลย ฉันต้องกลืนลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันต้องล้างปากสักหน่อยแล้วช็อกโกแลตเยี่ยม นี่แหละ โอ้แต่เลอะนิดหน่อย
Ew.
ต้องหาผ้ามาเช็ดหน้าด่วนเลย
What?
นี่เคทนี่เสื้อของฉันนะไม่ใช่ผ้าคีริ้วสักหน่อยทำไมไม่เช็ดเสื้อตัวเองล่ะ นี่มันเสื้อฉันนะ ก็ฉันไม่อยากเช็ดเสื้อตัวเองนี่แมรี่กินได้แล้ว จริงด้วยมาร์ชเมลโล่ของฉันมันกำลังรอฉันอยู่ จะเอาแท่งแรกจุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องลองจุ่มในน้ำพุอีกครั้ง มากกว่านี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอเลย โอ้น่าอิจฉาจังเลย โทษทีนะเคทแต่มาร์ชเมลโล่เป็นของฉันคนเดียวและฉันจะกินมันเอง แบบนี้ใช่เลย อร่อยทุกชิ้น โอ้ยังเหลือมาร์ชเมลโล่อีกชิ้นหนึ่งอยู่บนน้ำพุล่ะ ไม่เป็นไรฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ ยังช้าไปนะอ่ะก็ได้มาประลองดาบกัน และผู้ชนะจะได้กินมาร์ชเมลโล่ชิ้นสุดท้ายและตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วล่ะ ฉันจะลองดู อร่อยจริงๆด้วย ช่างเถอะงั้นฉันจะกินที่เหลือ ดูเหมือนว่ายังเหลืออีก2 ชิ้นนะ
Ooh.
หอมมากเลย แต่ก็อร่อยด้วย แมรี่มันอยู่ในรูจมูกของเธอมาก่อนนั้น แล้วไงมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ